สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันนะครับประจำวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 นะครับผมตรงกับเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมตรงกับวันเด็กแห่งชาตินะครับ ก็ วันเด็กแห่งชาติมีบอลเตะเหมือนเดิมนะครับผมเยอะแยะมากมายหลายสิบคู่ด้วยกันนะครับเริ่มจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเลยนะครับ วันนี้มีทั้งหมด 6 คู่นะครับผมจัดไปเต็มๆ6คู่แล้วดูซิว่าจะถูกกี่คู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มจากแมนยูกับแมนซิตี้ครับเตะกันในเวลา 19:30 น.ในเวลาไทยนะจ๊ะ บ้านเขาก็ประมาณเที่ยงกว่าๆหรือบ่ายอะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ 4 ทุ่มนะครับมี 4 คู่เอเวอร์ตัน กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ วิเคราะห์ไปแล้วนะ ไม่พูดซ้ำนะครับไปดูได้นะครับในชัดๆทีมเดียว แล้วก็ฟอเรสต์กับเลสเตอร์ วูฟกับเวสต์แฮม ไบรตันกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เที่ยงคืนครึ่งครับเป็นศึก B&B นะครับเบรนท์ฟอร์ดกับบอร์นมัธ แล้วก็ลาลิก้าสเปน นะครับ4 คู่ 2 ทุ่มครับบายาโดลิดกับอาราโยบายากาโนนะครับแล้วก็ 4:15 คิโรนากับเซบีย่านะครับเที่ยงคืนครึ่งโอซาซูน่ากับเรอัลมายอร์กาแล้วก็ตี 3นะครับเรอัลโซเซดัดกับแอตเลติกบิลเบาโหดาร์บี้แมตช์ แคว้นบาสนะครับคือ ศึกศักดิ์ศรีของแคว้นบาสโซเซดัดกับบินเบาแต่เล่นที่บ้านของโซเซดัดนะครับเดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เกาโชเซเรอามี3คู่นะครับ 3 ทุ่มเคโมเนเซ่กับบอนซ่าโหทีมท้ายตารางเจอกันเอง นะครับน้องใหม่เจอกันเอง2ทีมนี้ นะครับแล้วก็เที่ยงคืนครับเลเช่กับเอซีมิลาน ตี 2:45 อินเตอร์กับเวโรนา นะครับส่วน ลีกเอิงฝรั่งเศสมี3คู่มาร์เซย์กับลอริยองลียงกับสตาร์สบูกแล้วก็ลองกับโอแซสกอตติชพรีเมียร์มี3คู่มีมาเทอร์เวลกับลอสเคาน์ตี้เซนต์ยอสตองกับลิวิงสตันแล้วก็ฮิเบเนียนกับเดนดียูไนเต็ดสกอตติชลีกครับเซลติกกับคิมานอก พรีเมียร์ดัตฮอลแลนด์โฟเรนดัมกับอาร์เกซีวาวายเฮเลวินกับอาแซกอักมาสปาร์ตารอตเทอร์ดัมกับเอ็กเซลเซียรอตเทอร์ดัมแล้วก็อาแจ็กอัมสเตอร์ดัมกับทเวนเต้เอนเชเดนะครับ ส่วนจูปิแลลีกเบลเยียมมีเกงกับซูเต้เวเลเกม เชอร์แลง กับสตอราลีแอชนะครับแล้วก็มิเชเลนกับออสเซนเดแล้วก็อูเปนกับแซงทุยดองนะครับ ซุปเปอร์ลีกตุรกีอันนายาสปอร์กับกิเรซุนสปอร์คอนยาสปอร์กับเบซิกตัส อาดานาเดมิสปอร์กับ อันการากูชูนะครับ แล้วก็แทบซอนสปอร์กับอิสตันบูลบาชักเซเฮียหูบิ๊กแมตช์เลยนะแทบซอนสปอร์เจออิสตันบูลบาชักเซเฮีย ม นะครับส่วนพรีเมียร์ ลีกาโปรตุเกสนะครับวิเซล่ากับมาริติโมบาก้ากับบาวิสตาแล้วก็ริโออาฟกับปากอสเดอเฟเรรานะครับ บุนเดสมาสัปดาห์หน้านะครับ21เจอกันแน่นะครับจริงๆเตะตั้งแต่คืน20แล้วแหละผมว่าแต่ว่าภายในช่วงสุดสัปดาห์หน้าบุนเดสกลับมาแล้วนะครับ จะมีบุนเดสเพิ่มอีก1ลีก ตอนนี้วิเคราะห์ไปตาม ที่เห็นที่จะพูดที่กล่าวไปเมื่อตะกี้นี้ก่อนแล้วกันนะครับคร่าวๆ พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ6คู่แมนยูแมนซิตี้เตะเร็วกว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับเปิดหัวตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับ มาตั้งแต่คู่แรกแมนยูแมนซิตี้วันนี้แมนยูนี่ เป็นรองแมนซิตี้นะ 0.5 สเต็ปโอ้โหนั่นหมายถึงว่าถ้าแมนซิตี้ชนะจบเลย ซึ่งผมว่าไม่ง่ายนะครับแมนซิตี้กับการมาเยือนแมนยูรอบนี้เพราะว่าถึงแม้ว่าตัวเองจะได้เล่นในเอติฮัดสเตเดียมแล้วถล่มชนะแมนยูไปถึง 6-3 ก่อนเนี่ย แต่เกมนี้จะแตกต่างออกไปเพราะแมนยูจะฟอร์มดีคือฟอร์มดีขึ้นแล้วความมั่นใจก็จะมากขึ้นและแถมได้นักเตะคนใหม่มาอยู่ในทีมประมาณ6เดือนอย่างวาลเวกฮอต ซึ่งผมชอบแกล้งเรียกว่าวูดเวกฮอต ซึ่งได้ศัพท์ได้ความรู้มาใหม่ว่า WOUT ภาษาทางฮอลแลนด์เขาจะอ่านว่าเวลก็คือ ส่วนเว้าส่วนโค้งเว้าโค้งอ่ะ เว้าเวกฮอต นะครับไปเป็นกองหน้าตัวสูงๆเนี่ยทีมชาติฮอลแลนด์ไว้ก่อนเคยอยู่โวบวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ มานะก็เห็นบอกพยายามจะลงทะเบียนให้ทันเพื่อได้เจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญด้วยนะครับเดี๋ยวดูว่าจะลงทะเบียนทันไหมแล้วจะได้เจอกับแมนซิตี้ได้เลยไหมนะครับต้องรอดูกันนะครับข้างมือวันนี้ว่าจะมีชื่อไหม แมนซิตี้เหนือกว่าแมนยู 0.5 สเต็ปชี้ไปที่แมนซิตี้ครับจะบุกชนะแมนยู2-1 แล้วก็ เลสเตอร์ไปเยือนฟอเรสต์ เลสเตอร์ไปเยือนฟอเรสต์เลสเตอร์ไปเยือนฟอเรสต์เลสเตอร์บุกไปเสมอ ผมว่าฟอเรสต์ไม่แพ้ ชี้ไปที่เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์จะไม่แพ้เลสเตอร์เพราะว่าทำผิดหวังมาหลายรอบแล้ว <laughs> ขอสวนซะหน่อยนะครับวันนี้ ผมว่าเสมอกันนะ ดีไม่ดีฟอเรสต์ชนะด้วย แล้วก็วูฟกับเวสต์แฮม วูฟกับเวสต์แฮมวูฟมาเสมอ ผมว่าวูฟชนะเลย วูฟจะชนะเวสต์แฮม 1-0 หรือ2-1คือเบียดวิววิวเลยอะ ชนะแบบฮือจับ เพราะว่าตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรคูเลนโรเบเตกีมาก็ไม่ธรรมดา เจอกับลิเวอร์พูลเสมอถึงแอนฟิลด์ได้ 2-2 แล้วก็ต้อง replay กันเนี่ยไม่ธรรมดาวูฟเนี่ยของคูเลนโรเบเตกี นะครับอาจจะไปเสียท่ากับทางเรอัลมาดริดเสียท่ากับทางเซบีย่าถูกปลดมา2รอบแล้วเป็นตอนเป็นโค้ชสเปนก็ อยู่ดีจะไปรับงานก็ถูกปลดอีกนะครับแต่ตอนนี้เขาได้งานอีกรอบหนึ่งมาอยู่วูฟแล้วตอนนี้กำลังมาดีครับเริ่มมีทรงขึ้นมาสำหรับวูฟน่าจะมีสิทธิ์พลิก ล็อกเล็กๆเอาชนะเวสต์แฮมได้ นะครับบิดเบนและขุนคอนได้ แล้วก็ไบรตันกับลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ ไบรตันกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเหนือกว่า 0.25 เสร็จชิปที่ลิเวอร์พูลครับ จะบุกชนะไบรตันแต่ผมว่าหืดนะ ไม่ได้ชนะง่ายๆเพราะเกมแรกที่เจอที่แอนฟิลด์เนี่ยไบรตันทำแสบแล้วบุกไปเสมอ 3-3 เลยโดนทอสซาร์ในแพทริกมันจากนั้นมันแทบไม่ยิงเลย มันยิงเกมนั้นเกมเดียว3ลูกหลังจากนั้นมายิงน้อยมาก แทบจะเรียกว่าเงียบเป็นต่อสากเลยสำหรับ เลโอโดทอสซา เหมือนจะยิงได้แต่ลิเวอร์พูลทีมเดียวหรือไงไม่รู้นะครับผมไม่แน่ใจแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้สุดท้ายแล้วผลออกมาคือลิเวอร์พูลจะเบียดแบบวุดวิดอะนะครับแตกต่างมานานได้แบบคือจับ แต่เกมรับลิเวอร์พูลยังมีปัญหาอยู่นะ แต่ผมเชื่อว่าเกมรุกพอเอาตัวรอดฝ่าผีฝักให้ได้แล้วก็ท้ายจะ เล่นงานเจ้าถิ่นและเบียดชนะได้ในท้ายที่สุดครับผม ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดบอร์นมัธคู่นี้นี่โอ้โหคิดไงไม่รู้ไปเอาไปไว้คู่ดึกสุด เบรนท์ฟอร์ดเหนือกว่า 0.75 สเต็ป ก็ชั่วโมงนี้ก็ต้องให้เบรนท์ฟอร์ดนะครับก็คงจะสวนทาง เบรนท์ฟอร์ดไม่ได้เพราะว่าเกมรุก มีทีเด็ดอันตรายจริงๆและยังมีอีวันโทนี่อยู่ด้วย นะครับซึ่งคืนนี้ ลงได้ไหม ไม่แน่ใจว่าลงได้ไหมด้วยนะครับแต่ว่าถ้าลงได้ก็อันตรายอยู่ นะครับโกก็ค่อนข้างใช้ได้อย่างดาบิดลายา <coughs> นะครับ ชี้ไปที่เบรนท์ฟอร์ดดีกว่าจะชนะบอร์นมัธ คู่นี้เลือกไม่ยาก 0.75 สเต็ปแพงหน่อยก็ต้องกัดฟันเลือกไปอะครับ ใช่ ต่อไปเป็นกันที่ลาลิก้าสเปนลาลิก้าสเปน ผมเลือก2คู่แล้วกันนะครับคิโรนากับเซบีย่า คิโรนาเซบีย่าเซบีย่าไปทีมท้ายตารางซะแล้วตอนนี้แต่คิโรนาวันนี้มาต่อปอ เหนือกว่า 0.25 สเต็ป ผมว่าคิโรนามีสิทธิ์พลิกล็อกชนะเซบีย่าชี้ไปที่เจ้าถิ่นคิโรนาครับ ที่ดูเกรดบอลอะไรดูค่อนข้างจะเป็นรองแต่มันเหนือกว่าทีมอย่างเซบีย่าผมว่าไม่ธรรมดาผมว่าเกมนี้คิโรนามีสิทธิ์ชนะเซบีย่าได้2-1แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ศึกดาร์บี้แมตช์แคว้นบาสเรอัลโซเซดาดกับแอตเลติกบิลเบานะครับ จริงๆมีอีกทีมนึงคือลาซิ่งซันตันเดย์ตอนนี้อยู่ลีกา2สเปน ถ้าขึ้นมาก็เป็น3เศร้าเลยโซเซดาดบินเบาแล้วก็ลาซิ่งนะครับแย่งกันมันเลยครับดาร์บี้แมตช์แคว้นบาส โซเซดาดเหนือกว่า 0.25 สเต็ป เหนือกว่า 0.25 สเต็ปชี้ไปที่เจ้าถิ่นโซเซดาดแล้วกันครับจะเบียดชนะ แอตเลติกบิลเบาได้2-1หรือ1-0อะไรเงี้ยคือแบบจะชนะแบบขึ้นคอสุดๆแล้วสุดท้ายเจ้าถิ่นครับฟาด3แต้มไป เกาโชเซเรียอา3คู่ครับเคโมเนเซ่กับมอนซ่าชี้ไปที่มอนซ่าครับทีมที่กำลังมั่นใจในเวลานี้จะบุกชนะเคโมเนเซ่เคโมเนเซ่ เป็นรองมอนซ่าถึงเสมอเลยนะ ก็หมายถึงว่ามอนซ่าต้องชนะอย่างเดียวถ้าออกมาเสมออาจจะเจ็บตัวเล็กน้อยแต่ถ้าแพ้นี่ไม่ต้องพูดถึง นะครับเพราะฉะนั้นชี้ไปที่มอนซ่าครับทีมที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจในช่วงนี้ขนาดอินเตอร์คุณยังเสมอมาแล้ว นะครับยูเวนตุสคุณยังชนะมาแล้วเพราะฉะนั้นเจอเคโมเนเซ่จะเหลืออะไรครับดูแล้วไม่น่ามีปัญหามอนซ่าจะชนะแน่นอนวันนี้ และก็เลเช่กับเอซีมิลานคู่นี้ มิลานมาต่อ1ดอกเน้นๆนะครับ ผมว่าก็อันตรายอยู่นะ เลเช่ก็ไม่หมูในการเล่นในบ้าน หมายถึงว่ามิลานไปเยือนไม่หมูแน่นอน แล้วก็มิลานเสียประตูบ่อยมากพวกนี้ มิลานเหนือกว่า1ดอกชี้ไปที่มิลานครับ รอดอก2แล้วกันเพราะว่า เลเช่ผมว่าอย่างเก่งน่าจะได้แค่เสมอ คือแค่เสมอก็เล่นทรมานสุดๆถ้าโดนยิงขึ้นมาก็เรียบร้อย1ดอกคือก็เริ่มเจ้าแหละพอมิลานได้ 2-0 จบเลย อันตรายมากชี้ไปที่มิลานดีกว่าครับอยู่แล้วสบายใจกว่า อินเตอร์กับเวโรนาอินเตอร์เจอทีมท้ายตารางอย่างเวโรนาเหนือกว่า 1.5 สเต็ปแพงไปครับชี้ไปที่เวโรนาแพ้ดอกเดียว อินเตอร์จะชนะ2-1 เพราะว่าหมดเรี่ยวหมดแรงไปเยอะเมื่อกลางสัปดาห์หลังจากที่เจอกับปาม่าแล้วกว่าจะเบียดชนะได้เนี่ยโอ้โหต้องมาตีเสมอในเวลา90นาทีก่อนแล้วก็มาชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษ แล้วก็เข้ารอบ ต่อไปได้ในท้ายที่สุดในโคปาอิตาลีเนี่ย นะครับในโคปาอิตาเลียส่วนทั้งมิลานตกรอบไปเลยแพ้โตริโนโอ้ถ้าอย่างนั้น ใช่อินเตอร์ชนะ 2-1 หรือ 1-0 คือ 3-2 คือเบียดมากอ่ะไม่ขาดอ่ะ นะครับอันตรายเพราะเวโรนาตอนนี้เขาเปลี่ยนโค้ชเข้ามาอะไรแล้วเขาผลงานเขาต้องคือเขาต้องเล่นรีบเค้นฟอร์มแล้วอ่ะแล้วแบบเขาจะสู้เต็มที่แน่ แล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสมาร์เซย์ลอริยองลียงสองพูดทุกคู่เลยกันมาร์เซย์ลอริยอง นะครับเหนือกว่า 1.25 สเต็ปชี้ไปที่ มาร์เซย์ครับจะชนะขาดเกินกว่า1ดอก นะครับ OM นะครับจะชนะทีมปลานะครับลอริยอง 3-1 หรือ 4-1 หรือ 3-0 อะไรเงี้ยคือขาดหรือ 2-0 ก็ได้ 2-0 ก็ขาดแล้ว นะครับ ลียงกับซาสบุกลียงซาสบุกคู่นี้ไม่ไว้ใจลียงครับชี้ไปที่ซาสบุกผมว่าเสมอ1-1 เพราะนั้นลียงมา1ดอกเนี่ย1ลูกเนี่ย เน้นๆเนี่ยครับชี้ไปที่ซาสบุกดีกว่าแพ้ก็ดอกเดียวพอดีหรืออาจจะไม่ถึง2ดอกหรืออาจจะเสมอได้ด้วยดีไม่ดี นะครับเพราะฟอร์มลียงไว้ใจไม่ได้จริงๆ แล้วก็ลองกับโอแซคู่นี้ขนาดเปเชคุณยังชนะมาแล้ว3-1แล้วนับภาษาอะไรกับโอแซซึ่งวันนี้ลองเหนือกว่า 1.25 สเต็ปชีไปที่ลองครับ และสถิติผมยังจำได้ดี ลองเคยถล่มโอแซ 7-0 มาแล้วในบ้านนี้แหละ เปิดบ้านถล่มโอแซไป 7-0 มันนานมามากๆแล้ว 7-0 พูนสวัสดิ์ นะครับ แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าลองก็ยังดูดีกว่าโอแซและน่าจะชนะได้แบบไม่ยาก นะครับแล้วก็สกอตติชลีกครับเซลติกกับคิมมานอก เซลติกคิมมานอกเซลติกเหนือกว่า 2.5 สเต็ป บอลถ้วยผมว่าเซลติกไม่เน้นมาก เรทมาอย่างนี้แพงไปครับน่าจะเป็นคิมมานอกแพ้2ดอก ผมว่าแพ้แค่2ดอก ผลต่างห่างกันแค่2ประตูชี้ไม่ถึง3ประตูชี้ไปที่คิวมานอกแต่เซลติกชนะและเข้ารอบนะโอเคไหม เพราะว่าบอลถ้วย แล้วก็ทีมเบดัตฮอลแลนด์ ทีมเบดัตฮอลแลนด์นะครับ อาแจกคเวนเต้แล้วกัน อาแจกคเวนเต้ อาแจกเหนือกว่า 1.5 ชี้ไปที่ทเวนเต้ครับแพ้ไม่ถึง ผมว่าอาแจกชนะ แบบเฉือนหวิว 1-0 หรือ 2-1 ชี้ไปที่ทเวนเต้ทเวนเต้แพ้ไม่ได้คะแนนอาแจกได้3คะแนนแต่ชนะไม่พอครับ แล้วก็ซุปเปอร์ลีกตุรกีคู่บิ๊กแมตช์แทรบซอนสปอร์กับอิสตันบูลบาซักเซเฮีย คู่นี้แทรบซอนสปอร์เหนือกว่า 0.25 สเต็ปชี้ไปที่เจ้าถิ่นแทรบซอนสปอร์ครับชนะ 2-1 อ่ะ ใช่ โอเคก็ หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกับผม Toze Channel ได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บอลหมดแล้ว บ๊ายบายสวัสดีครับ